ฟังในหน้าผากกระดาผากโพด แต่แต่หน่อยมาทางว่าเป็นทั้งสี่แต่เหรอ
พ่อ
เพราะเต้นจังว่าอื่นบังจูบก็ได้
ถามซื้อเบิ่งครับ
เอารายงานตัวตัวมาเด่น
เริ่มต้นจากพระเอกคนแรก
เริ่มจากหมอลำไฟซ้าย
แมน
ว่าที่พระเอกหมอลำหนูภารวิเศษศิลป์
เอาจังซี่ข่อยติดผู้แลนไหม
เออเจ้าเป็นผู้แลนไหม
เออเพราะว่าข่อยว่าแม่นกระเทยข่อยแลนไหมบ่เป็น เฝ้าหยอกเด้อหักคือเก่าล่ะ
อย่าเบาไปหาห้านอีซีสีสมหลาย เอาสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์เจ้า
เอ้าฝักไม่ไปโลดเบ้าไปเรื่อยๆเด้อล่ะเด้อมันจังภาษาไปเรื่อย
เอาเนี่ยเสียเวลา อันแนะนำตัวเองลูกทีละคน
สวัสดีครับ ผมเพียวนะครับ นิวเจนหนูภารวิเศษศิลป์ 2025 นะครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับนักร้องน้องใหม่นะครับผมรับสมัครแฟนคลับอยู่นะครับเพราะท่านในมีผู้ใดแฟนคลับอยู่ครับผม
น้องน้องน้องเพี้ยวซื้อๆติลาว่าผสมโซดาเลยน้ำแข็งติ
อ่ะมันคนละเพี้ยว
เพียวเพียวสิละ
เพี้ยวหยังกระบอกเพิ่นได้ไหมล่ะคนหยังมาสิซื้อสั่งตลอดแท้
เพียวเพียวสิละครับมันจะไฟสา
เพียวเพียวหนูภารวิเศษศิลป์ครับเพียวเพียวนิวเจนอ่ะคนต่อไปครับ หนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งท่าน
สวัสดีครับ โตโต้นิวเจนหนูภารวิเศษศิลป์ 2025 นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวได้ด้วยครับ
น้องโตโต้ ไอ้นี่เป็นเด็กมีมวยเก่งเนาะพี่น้องเนาะ
เขามาเป็นหมอลำ
จากแล้วเบิ่งกามมันมาแม่นางมวยอะครับเนาะ อ่ะฝากไปครับผม
สวัสดีครับอะตอมครับนิวเจนหนูภารวิเศษศิลป์ 2025 ครับฝากเนื้อฝากตัวน้ำด้วยครับ
น้องอะตอมนิวเจนครับ เอาข้ามไปอีกสองคนก็ต้องให้แนะนำสองคนนั่นข้ามไปทางไฟยิ่งเลย
สวัสดีค่ะ น้องเค้กปรัญญา นิวเจนหนูภารวิเศษศิลป์ฝากเนื้อฝากตัวน้ำ ชาวขอนแก่นแน่เด้อค่ะเด้อ
น้องเค้กวรัญญานะครับ
เดี๋ยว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  อันนี้เป็นผู้ใดพ่อ
เอากะนิวเจนนั่นล่ะเขาที่บอกดอกเป็นไผกระไดยะเป่าเบิ้ง
ฮะ
ยะเป่าซอเขาที่บอกพี่น้องน้ำอยู่นั่นน่ะความกัน
ฝากไปแนะน
เออ
คือสีบ่คือหมูสนิ
เออน่ะเพิ่นสิแนะนำให้
ำเอามันบ่ยืนซื้อไฟเนาะ
นะ
มันบ่ยืนซื้อไฟยับไปซื้อไฟจักหน่อยนะ
ยับไปนาดูกันละ
ยับซื้อหลอดไฟเออนั่น
เพียงจังบ่แกงแต่ไฟหลอดอยู่เลย
อ่ะ เชิญครับ
Hello everyone, I'm Steve.
ว่า
คือว่าแนวนั้นบัดเนี่ย
พ่อมาจากทางไหนดิ
ว่าละตัว ซอหน้าซอหลังอยู่ซื่อๆพอยายโต
ครับ
สิได้อาศัยไผเพิ่งเจ้าละบัด
เออ
เจ้าผู้หัวล้านเถิก มาสมานเอาจากบาทดูมันไผมันจะใส่ ต้องดันปดิไอ้เรื่องแต่ว่ามันไผผู้บาทวางในผู้วางหัน
Hello come on please
โอ้โหกันผู้เรื่องเว้ยบัด
You speak Thai ได้บอก
ได้น้อยนึง
เอาได้น้อยนึงเนาะโอเค you come from
I'm from Thai.
Come from Thai บอแมนบ้านเกิดเจ้านั้นแม่พอเจ้าเป็นพาย
เจ้าอยู่ประเทศได้ เจ้าคือเบาบ่คือหมูสีก็บ่คือหมู
I'm from Ghana.
I'm from Ghana. Wow.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพม่า
กานา ประเทศกานา
เนี่ย
เออมันเป็นลูกกานา
โอ้ลูกครึ่งเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัย
สงสัยอีก
พ่อเป็นไผก่อหัน
พอเป็นการอา
บ่แม่น พ่อเป็นไผก่อน
บิดา
พ่อ
จังน้อยเจ้าบัดนี้พอมันเป็นบิดา
แม่ได้ล่ะ
แม่
มารดา
เศร้าเบาน้ำซุ่มกามาเลย
You come from Ghana. My name is
Sina.
Sina. Sina. Sina, you come from Ghana. Sina, you มาเป็นหมอลำแล้ว you สิลำเป็นบ่
ได้น้อยนึง
ได้หน่อยนึง อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์ลอยคูณลอย
10 นิ้วยิ้มทวินยอ ขมาแฟนผู้มา เรื่องเก่าไม่ยัง ตามสัญญาผู้ว่าจ้าง หนูพันสั่งแต่เรื่อง
เย็ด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 
เสียงพ่อ
เย็ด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 
ไม่หยังเยสอะไร
เอ้าได้ยินแต่พลังเขาเอากันเย็ดเย็ดไหม
เขาความ
มันแปลวางเลยบุ อันเย็ดเย็ดเป็นอย่าง
ถามเขาตะเนาะ
เย็ดเย็ดเป็นอย่างไรเย็ดเย็ด
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคอยท่วงถือ
กว้างถึงครับพี่น้องผมมือสดๆให้น้องซีนานะครับ
ลูก
ฉายาหมอลำกาหน้านะครับผม
ค่อยติดตามผลงานต่อไป
พอเพิ่นเป็นเช่าว่าประเทศกาหน้า
ฝากมา
ส่วนมันดาเป็นคนไทยนะครับผมพี่น้อง
ฝากมาเป็น
ฝากมาทั้งพี่แนะนำตัวเองลูกสาวลามาเนี่ย
สวัสดีจ้าอีหลาซื้อน้องอิงนิวเจหนูภารวิเศษศิลป์2025 ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานชาวขอนแก่นเด้อจ้า
น้องน้ำอิง จังว่าเป็นแต่เจ็บหัวข้อได้เลยเหนือโลกเล่เลยพวก
ลูกหลามู
แม่
ปากไปหาได้บ้างเนี่ย
ยังผู้หนึ่ง
ยังผู้ใด
หนูนี่ค่ะพ่อจ๋าสวัสดีค่ะน้องหนูเล็กเสียงจัดขอบายควายอายนิวเจหนู ควายควายโมเมน ควายคอคอควายวอแหวนสลายอยักษ์ค่ะ
เออบากสันเลยไว้งานนี่เพิ่นไล่สดทั่วโลกสิเนี่ยอย่าบอกคำหยาบ น้องหนูเล็ก
ค่ะน้องหนูเล็กเสียงจัดขอบายควายอายนิวเจนหนูภารวิเศษศิลป์2025กระเทยสารคามขอข้าราบากระเทยขอนแก่นค่ะ
เอาละพ่อมาดิ
หลากหลายรูปแบบ
ลูกอยากฟังนางเอกกับพระเอกล่ำเสน่ห์ตั้งไงตั้งให้พี่ให้น้องเพิ่นหูว่าสิล่ำเป็นบ่เสน่ห์นี่
ว่างหันเม็ดกามาล่ำไปแล้ว
พม่า
กาหน้าหมอลำกาหน้า
ที่แถวดีๆก็ดีเขาจะล่ำไม่ดี
ยืนแถวตรงลูกแถวหน้าเรียงกระดานให้เพื่อนเบื้องหน้านะครับ
เข้าหัวก็คัดเลือกมา
ครับ
บ่หัวผู้ใดสิกล้าล่ำให้พี่น้องฟัง
ครับ
พี่น้องเฮาให้กำลังแรงใจได้อพี่น้องเด้อ
อธิบายให้พี่น้อง
เอาระวังผู้ชายก่อน
อธิบายพี่น้องจะน้อยก่อนนะครับ ทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีครับยังบ่เคยผ่านเวทีแสดงหมอลำ ดิบๆเลยครับพี่น้องนี่คือฝึกดิบๆนะครับผมออดิชั่นเขามาดิบๆเลยนะครับผมกราบประธานอภัยไปลวงหนาน้ำนะครับผมเอาล่างเบิ้งผู้ใดสิเป็นผู้ล่ำมาดิพอ
มันต้องมีผู้กล้าคนหนึ่งที่สิล่ำให้พี่น้องฟังทั้งหมดแท้ต้อง ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งคน
เพียวลา เพียวเพียวอุ้ยป่าสา ป่าตักลาอุ้ย
สมมันได้พวกมาไล่ดอกไว้มึงก็เก่งฉลาด
พอ ลูกหนีเจ้ามา
เอา ลูกหนีมันได้สายที่นี่เนี่ย
เอาอาจารย์
ว่าเป็นไฟเนี่ย
ลงศูนย์ให้อีกจักหน่อยคุณลอยฟักลองเที่ยวลำ
หนูพันสิ้นมาข้านอ
สวัสดีนะครับพี่น้อง
แฟนโอยาหอมมาลุมล้อมจนแน่นอา มีทั้งยืนทั้งนั่งดังทาที่แก้วจะลงลาเหีย
เอาละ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  พ่อพี่น้องไม่เสียดาย สุดยอดมากสวรรค์เสียง พ่อ นางเอกเนี่ย
บุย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 ขนาดล่ำบ้านเป็นเลยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
นางเอกตั้งหน่อยพี่น้องเพิ่นฟังแน่ลำ
ฟังพระเอกเราฟังนางเอก
ครับผม
เอาจังที่แถวตรงคือเก่า
แถวตรงอีก
ผู้ใดสีล่ำไม่พี่ให้น้องตั้งขอความกล้าเกิดขึ้นบนเวที ก้าวไปข้างหลังหนึ่งก้าว
บุยลาเค้ก อุ้ยมาใจกล้าแท้ลูก
กติกานี่แน่นอน เอาละ น้องเค้ก
ลำ ให้พี่น้องฟัง
อาจารย์ลงศูนย์200คูณ200
อยู่ยินทวินน้องเข้ามาแฟนผู้มา ลำ เรื่องก็ไม่ก็ยังลำตามสัญญาหัวใจ หนูพันสามแต่เรื่องนี้
โอ้ย มาเสียงดีแต่ละ
อุ้ยพอกำลังเขิมโอนไอ้โอ๊ตจะเป็นเบรกไม่เนาะ
มันอยากไว้ผมมันอยากไว้รับพระเอก เอ้า
ให้พี่น้องฟังพอเป็นกระแส
กระแส
ให้ติดตามฤดูกาลหน้า
และโดยเฉพาะ เพชรเล่านี่กับรอทาพี่น้องแฟนเพลงแฟนมาล่ำโดยเฉพาะน้อง ชาวหนองตุ่มหนองงูเหลือมโคกสีเฮ้าจังหวัดขอนแก่นเฮ้าเรือทุกจังหวัดคุณพ่อคุณแม่ซอยกันเจรไนได้พี่น้องเด้อบ่แน่โอกาสหน้าต่อไปนะครับหนูภารวิเศษศิลป์สั่งผลงานกับยูเจนชุนีพร้อมกับรุ่นพี่ของเพิ่นสิพลัดดันซอยกันนี่ความตั้งใจจริงของคุณพ่อหนูภาร ผ่านวงของเฮาให้หนูภารเฮาพร้อมกับสลาวุธกรุ๊ปและก็เบิ้ลประทุมราชขอบคุณพี่น้องเสียงปรบมือสดๆจังเลย บัดนี้ผู้ใดบ่ออกมาฟอดผู้นั้นเป็นหนอน
เอาวางสัตว์
เอาสิให้น้องๆเขาเตย
กระเทียมกระเจ้าเป็นโรคเก้าก็เบาหวานเดี๋ยว
อันมู่เดียวกันโรคเก้าก็เบาหวาน พ่อกันทุกเดือนที่โรงพยาบาลศูนย์หน่อยเฮา เอ้าอาจารย์ ลงฉุนรถ ฝาก เป็นรูปแบบความบันเทิง ไอ้น้องๆกำลังหันกำลังเงี้ยคนละคนก่อนท่านได้ถือกวางอยู่ เอ้าขยายกันออก
ยายออกมาลูกหลานเที่ยว
ใจพี่น้อง
อย่าไปใกล้เครื่องเราอาจารย์ดีเด้อ
ให้กำลังใจกับนิวเกียนชุดนี้แล้ว แฟนๆพี่น้องนะครับที่อยู่ภายรอบนอกรีบๆไวๆนิ่งๆเข้ามานะเตรียมพร้อมแล้วเปิ้ลเตรียมพร้อมแล้ว
และสายลมลอย ยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสาย ยืนรออายอยู่ริม เขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้น อายออกมา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็น ไอ เบิดอะไรใจท้อท้อย่อมือ ฉีดน้ำตา น้ำเป็นแรง โอ้ คนงาม
ไปกันพอแล้ว
เขาลืมผู้ใดพอ
น้องนางสิริทิพย์
สวัสดีค่ะพี่น้องสาวค่ะ
กับทีมนิวเจน2025หนูภารวิเศษศิลป์ครับ
อนลำเบาผู้บ่าวให้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็นลองลอยแล้วหัวใจน้องพัดกระดิ่งใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อน สวงหนุ่มเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแน่อายนั้นไปเทแค่สาวไม่บินมาถึงพวงอกหักแล้วหัวใจอกหักคงอยู่น้ำตาสาวจะได้ลงอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเบาอายไม่ห่วงสาวเพื่อนละเมอ ปา พี่จ๋าสาวเปล่าผิดหวังเลยกันที่เคยไม่ส่งการบางคนฟังความไอ้บอกเลยเศร้าบ่เจอเลยเธอเลยอยู่เพื่อนคนเดียวสายตาเดียวหาชายบ่มาหาน้อง ขัดของละขัดของแนวได้ขัดของละขัดของแนวได้หรือทั้งใจไอ้บ่เฉลยลมเหนือหรือว่าเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสอดแล ทางเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณจากเช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี ลุกขึ้นฟ้อนลุกขึ้นย่างมวนๆน้ำกันค่ะ แน่พี่จ๋าเหลือแห้งพี่บางทีบางคมแล้วฟังคมไอ้บอกเลยเศร้าบ่สนหักเริ่มต้นความเก่าเขาลังใช้กันยังโทรหาบ่มีบางบิดทั้งเดือนเส้นละบันไดจนเก่าทุกแรงอ่อนเศร้าไอ้โทเขาบันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งเลยลิ้นอยู่ลำเป้าอายอยู่ลำเป้าอาย ขัดของละขัดของแนวได้ขัดของละขัดของแนวได้หรือทั้งใจอายบ่เฉลยลมเหนือหรือว่าเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสอดแล ทางเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณจากเช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มีเหลือแห้งพี่ระวังพี่วังเหลือแห้งพี่บางมีบางคนละฟังผมไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหักเริ่มต้นความเก่าเขาลังใช้กันยังโทรหาบ่มีบางเวทกันแต่เส้นละบันไดจนเก่าทุกแรงว่าเศร้าไอ้ดวงเขามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งเลยลิ้นอยู่ลำเบาอายอยู่ลำเบาอาย
ขอบพระคุณมากมายนะครับความรักแรงใจความที่วนนับถือ ขอบคุณแม่ๆนะครับทุกสถานที่ให้กำลังใจกับนิวเจน 2025 หนูภารวิเศษศิลป์ครับ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นก็บอกว่าเห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมา บาดนี้สิน้องก็ยังตามหาเที่ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเสียน้ำตาเล็ดจะรอถ้าบ่เห็นพัดพา อายมารอให้น้องอยู่ข้างเด็ก นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงมาอะเด้งดึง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  ตกตะลึงอายพี่กูแล้วกูแล้วไอ้กูแล้วกูแล้วใจเลยแผ่วไอ้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็น น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเดินสัญญานัดเจอบ่เห็น บ่เห็น ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีค่ะ ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงห์น้องก็อยากตามหาเลี้ยวไปทางจริงจ้ายังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆจนว่ายังเสนับตะแยนโจรอถ้าบ่เห็นผ่านมาบ่อายมารอไผน้ออยู่ข้างเด้งเด้อ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตาเรื่องอายพี่กูแล้วกูแล้วไอ้กูแล้วกูแล้วใจเลยแผ่วไอ้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตาลึงน้องมาเด็กเกินสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นหน้า
ส่งต่อความหวานความเสื่นให้พี่น้องแฟนๆนะครับ เป็นการตอบแทนน้ำใจ ทุกบัตรทุกที่นั่งนะครับให้กับนิวเจน 2025 หนูภารวิเศษศิลป์ ศิลปินรุ่นใหม่นะครับพี่น้องกำลังหัดกำลังเฮียน พ่อกันเดือนตุลานะครับมาเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าผู้ใดสิรับเป็นแน่
น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกระหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนพลหอยพี่พายอย่างอายถึกตา แข่งเรือลำที่มวนลายนั่งมองฝีพายทุกๆลำแลกนิ่งฟ้า มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายกลัวเธอ เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมันเงินหากไอ้แพ้เป็นลมเก๊เชียร์เกินอยากสบตานึกอายเขามองเพลินเพลินอยากสบตานึกอายเขามองเพลินเพลินดูกันเดินเดินดูนานๆค่อยเบา
ขอบคุณคุณพ่อนะครับให้กำลังแรงใจ
กัน
ให้ร่ำให้รวยไปหนาเด้อพ่อเด้อขอบคุณครับฝากด้วยเกียรติเด้อพ่อเด้อไปพักไปดันไปกันครับ
มือแข็งเรือน้องอดกลั้น น้องอดกลั้นมันเก่งหลายอยากไอเมื่อยสื่อบักเกยบักหวงบักโมพร้อมฝากพี่ชายเชียร์จนเศร้าหมอนไฟนมพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนมพี่พายอย่าแพ้เด้ออายอย่าเพลอย้ำเรือจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเพลอย้ำเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกัดฟันทุกคนต้องเอาธงชัย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ กัดใจกัดฟันกัดแถวกัดใจกัดฟันกัดแถวอย่ากาดเอาลิ้นละพี่หวังดีขอเตือนแน่อายเขาพายแน่กัดให้ใจแชมป์ไปให้เป็นเรื่องของพี่สามปีให้เป็นเรื่องคนอื่นทางใช้สามพื้นแผ่นดินกวงแผ่นดินกวงโอ้ โอ้ โอ้ยลาลา
นี่คือศิลปินนิวเจนน้องน้ำสลิดทิพย์นะครับฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อว่าที่นางเอกคนใหม่หนูภารวิเศษศิลป์ รุ่นนิวเจนนะครับที่มาซอย สั่งเสริมนะครับ ความมวลความซื่นกับพี่กับน้องชาวจังหวัดขอนแก่นพี่น้องทั่วประเทศนะครับนี่คือศิลปินนิวเจนหนูภาร 2025 อาสุ เอา ให้น้องน้ำสิริทิพย์กล่าวขอบคุณพี่น้องนิดหนึ่งก่อนไปขอสู้คอนเสิร์ตช่วงต่อไปกันแล้วกันครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวขอนแก่นสุภูสุคนนะคะที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานหนูภารวิเศษศิลป์พร้อมด้วยหนูภารวิเศษศิลป์นิวเจน 2025 นะคะทีมงานเฮาสุภูสุคนมือนี้ปิดฤดูกาลของทีม